สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเบียร์ในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขกันค่ะ วันนี้เราจะมีตัวช่วยนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักเครื่องคิดเลขกันก่อนนะคะ เครื่องคิดเลขก็จะมีเครื่องคิดเลขทั่วไปนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ที่นักเรียนคุ้นเคยเห็นในชีวิตประจำวันมาบ้างนะคะ เครื่องคิดเลขโดยเครื่องคิดเลขทั่วไปนะคะ เราจะใช้สำหรับคิดคำนวณพื้นฐานในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบวก การลบ การคูณ การหารนะคะ โดย ผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นไปตามลำดับการกดปุ่มของเรานะคะ ต่อไปเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ที่คุณครูวงสีแดงไว้นะคะ เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะคะ จะใช้สำหรับการคิดคำนวณ ขั้นสูงนะคะ โดยคำนวณไปตามลำดับขั้นตอนทางคณิตศาสตร์ ซึ่งการใช้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะใช้ในการคำนวณ ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ที่มันยากซับซ้อนขึ้นไปนะคะ เด็กๆเนี่ยเด็กๆจะเห็นได้ว่ามีปุ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะคะ ต่อไป เรามาดูลำดับ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์กันดีกว่านะคะว่าเวลาเราหาผลลัพธ์เนี่ยเราต้องดูต้องคำนวณที่อะไรก่อนนะคะ ขั้น ในชั้นป .4 นะคะ เราจะมีลำดับขั้นตอนการคำนวณ 3 ขั้นตอนนะคะ คือขั้นตอนที่ 1 ให้นักเรียนคำนวณในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บ ถ้า เมื่อไหร่มีวงเล็บให้เราคำนวณตัวเลขในวงเล็บก่อนนะคะ ต่อไป คูณหรือหารนะคะ ในขั้นที่ 2 นะคะ ขั้นที่ 2ถ้ามีคูณหรือหารนะคะ ให้ทำคูณหรือหาร โดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ ต่อไป ขั้นที่ 3 บวกหรือลบนะคะ ถ้าเรามีบวกหรือว่าลบในโจทย์ให้คำนวณจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มที่ตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ ลำดับขั้นตอนการคำนวณ ก็จะมีอะไรบ้าง 1. ให้ทำใน วงเล็บก่อนถูกไหม ขั้นที่2ทำ คูณหรือ หารโดยทำจาก ซ้ายไปขวาหรือจากหน้าไปหลังนะคะเด็กๆขั้นตอนที่3ทำบวก หรือลบจากซ้ายไปขวา หรือว่าหน้าไปหลังนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูในโจทย์ของเรา อันดับแรกหาก่อนว่ามีวงเล็บไหม นี่มีวงเล็บเพราะฉะนั้นทำวงในวงเล็บก่อนเป็นขั้นตอนที่1นะคะ ในวงเล็บ9ลบ ด้วย5ได้เท่าไหร่ลูก4คราวนี้ คุณครูเขียน ลงมาเพื่อที่เราจะได้มองออกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไป นักเรียนเอา4มาคูณ8ได้เลยนะคะ4 8ได้อะไรลูก32ถูกไหม เด็กๆก็เขียนคำตอบลงไปเลย32แบบนี้นะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่2หา วงเล็บก่อนดูในโจทย์มีไหมคะมีวงเล็บเพราะฉะนั้นเรา หาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ นี่ก้อนนี้20หารด้วย4ได้เท่าไหร่เอ่ย4คูณอะไรได้20 4 5 20เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ5คุณครูลอกโจทย์ข้างบนลงมานะคะ เพื่อที่จะได้มองออกได้ชัดเจนต่อไป20บวก ด้วย5ก็ได้เท่าไหร่ลูก25นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดที่ 2.5 กันนะคะ หน้า 28 29 นะ ไปดูที่หน้า 28 ก่อนนะคะ หน้า 28 ให้ใช้เครื่องคิดเลขหาผลลัพธ์ นักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขไป แล้วก็เขียนผลลัพธ์ใส่ ข้างหลังเท่ากับตรงเส้นประนะคะ โดยถ้าในข้อไหนมี ตัวเลขให้หาคำตอบหลายขั้นตอน นักเรียนก็ต้องหาในไหนก่อน วงเล็บแล้วค่อยไปหาผลคูณ ผลหาร หรือผลบวก ผลลบนะคะ ตามลำดับนะลูก ต่อไปหน้า 29 นะคะ ให้นักเรียน ใช้เครื่องคิดเลขหาผลลัพธ์นะคะ เติมคำตอบ เสร็จแล้วแปลงคำตอบเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็หาคำแปลนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำหน้า 29 ไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนหน้า 28 ให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลขหาคำตอบเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมา คิดให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ข้อ 1 800 บวก 10 บวก 9 นักเรียนกดไปเลยเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกันโดยเราจะทำจากซ้ายไปขวานะคะเท่ากับ 819 ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเหลี่ยมๆเหมือนตัวอย่างในแบบฝึกหัดนะคะ เห็นไหม 819นักเรียนแปลงสิ คุณครูเขียนลงมาข้างล่างเลยนะ เลข 8 มันคล้ายๆอักษรภาษาอังกฤษอะไรลูก B ถูกไหม เลข 1 คล้ายๆตัว I เลข 9 แทนตัว G อ่านว่า big แปลว่าอะไรคะ ใหญ่ ถูกไหม นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนในแต่ละช่องนะคะ มาดูข้อ 2 นะคะ เด็กๆ มีเครื่องหมายลบบวกบวก ซึ่งมันอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการเดียวกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรากดเครื่องคิดเลขหาผลลัพธ์จากซ้ายไปขวาได้เลยนะคะ คุณครูกดเลยนะ 1,500 ลบ 800 บวก 255 บวก 6,150 ได้เท่ากับ 7,105 นะคะ เพราะฉะนั้นครูเขียนคำตอบลงไป เขียนเหลี่ยมๆนะลูก 1,000 7,105 นะคะ คราวนี้แปลงเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนจะเห็นว่า 7 เนี่ย ในแนวเนี้ย มันไม่รู้ว่าเหมือนอักษรภาษาอังกฤษอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนเสร็จให้นักเรียนพลิกหน้าหนังสือพลิกด้านหนังสือกลับลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนกลับมาดูซิว่ามันเหมือนภาษาอังกฤษตัวอะไรนะคะ นักเรียนลองทำซิ ลองพลิกสิคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการพลิกให้เรียนดูนะลูก พลิกกลับด้านมา กลายเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ เอามาใกล้ๆ เป็นภาษาอังกฤษคำว่าอะไรคะ S O I L ถูกไหม นี่ S O I L นะคะ อ่านว่า soil แปลว่า ดินนะคะ เวลาเขียนเติมนักเรียนก็เขียนตรงนี้เติมลงไปในช่องนะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็เครื่องหมายลบ กดไปเลย เครื่องคิดเลขจากซ้ายไปขวานะคะ 50,000 บวก 5,000 ลบ 1,955 ได้เท่ากับ 53,045 นะคะเขียนไปเลย เอาเหลี่ยมๆนะลูก 5 3 0 4 5เหมือนเดิมนะคะ ถ้าด้านนี้ยังดูไม่ออกว่าเป็นอักษรภาษาอังกฤษตัวอะไรให้นักเรียนพลิกแบบฝึกหัดลงด้านล่างนะคะ แล้วก็ดูนี่ของคุณครูเป็นคำว่าอะไรลูก S H O E S อ่านว่าอะไรคะ shoes แปลว่ารองเท้า ถูกไหมมาที่ข้อ 4 นะคะ เป็นเครื่องหมายบวกทั้ง 2 นะคะ เพราะฉะนั้นหาผลลัพธ์จากซ้ายไปขวาได้เลยนะคะ 600 บวก 37 บวก 5,000 ได้เท่ากับ 5,637 นะคะ นักเรียนก็เขียนลงไป เอาเป็นเหลี่ยมๆนะลูก 5,637 ดูออกไหมคะว่าเป็นคำว่าอะไร ถ้ายังดูไม่ออกนักเรียน พลิกกลับมาด้านล่างนะคะคุณครูทำให้ดูนะลูก เป็นคำว่าอะไรคะ L E G S ใช่ไหม Leg แปลว่า ขา ไหมคะ ต่อไปข้อ 5 เป็นเครื่องหมายลบทั้งสอง เพราะฉะนั้นคำนวณจากซ้ายไปขวาหน้าไปหลังได้เลยนะคะ 25,600 ลบ 18,000 ลบ 7,400 ได้คำตอบเป็น 200 นะคะ เขียนลงไป ข้อนี้ แปลออกถูกไหม เป็นคำว่าอะไรคะ S O O ซูแปลว่า สวนสัตว์นะคะ ซูแปลว่าสวนสัตว์ ต่อไปข้อ 6 ข้อนี้มีวงเล็บ เพราะฉะนั้น ให้นักเรียนทำในวงเล็บแรกก่อนนะคะ 77 คูณ 100 ได้คำตอบ 7,700 เขียนไว้ก่อน ต่อไปวงเล็บหลัง กดเคลียร์หน้าจอก่อนนะคะ 1,976 หารด้วย 52 ได้ 38 เครื่องหมายตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เสร็จแล้วต่อไปทำบรรทัดที่ 2 เคลียร์ก่อน 7,700 บวก 38 มีค่าเป็น 7,738 เขียนคำตอบ ลงไปนะคะ 7,738 มองออกไหมลูกว่าเป็นตัว ภาษาอังกฤษคำว่าอะไร ถ้ามองไม่ออก เหมือนเดิมลูก พลิก แบบฝึกหัดของเราลงมาสิ มันจะได้คำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรคะ B E L L bell แปลว่าอะไร bell เขียนลงไปและหาความหมายเองนะคะ ต่อไปข้อ 7 มีวงเล็บอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราทำในวงเล็บก่อนนะลูก 4,900 หารด้วย 700 เท่ากับ 7 นะคะ ต่อไปวงเล็บหลัง 70 คูณด้วย 50 ได้เท่ากับ 3,500 นะคะ เอามาบวกกัน 7 บวก 3,500 ได้ 3,507 เขียนคำตอบลงไป รู้หรือยังว่าเป็นอักษรภาษาอังกฤษคำว่าอะไร ถ้ายังไม่รู้ เหมือนเดิม พลิกแบบฝึกหัดของเราลงมา นี่เป็นคำว่าอะไรลูก L O S E loose นะคะ ไปหาความหมายเติมลงไปเองนะคะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ มีวงเล็บ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะคะ เอาวงเล็บแรกก่อนนะคะ 12 คูณ 9 ได้ 108 นะคะ ต่อไปวงเล็บหลัง เคลียร์ก่อนนะคะ 15,000 ลบ 8,000 ได้เท่ากับ 7,000 นะคะ เครื่องหมายตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเอา 108 บวกด้วย 7,000 ได้เท่ากับ 7,108 นะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลย เหลี่ยมๆเลยนะลูก 7,108 มองออกหรือยังคะว่าเป็นคำว่าอะไร ถ้ายังก็ทำเหมือนเดิม พลิกแบบฝึกหัดลงมาดูซิว่าจะได้คำว่าอะไร เดี๋ยวคุณครูลองพลิกดูนะคะ เป็นคำว่า อะไรลูก B O I L ball แปลว่าอะไรนะคะ ให้นักเรียนหาความหมายเองนะคะ ข้อ 9 นะคะ มีวงเล็บ เพราะฉะนั้นหาคำตอบในวงเล็บก่อน 206 คูณ 11 ได้เท่ากับ 2,266 นะคะ เขียนข้างบนลงมานะคะ 10,000 ลบ 2,266 ครูกดเครื่องคิดเลขแล้วนะคะ 10,000 ลบ 2,266 ได้เท่ากับ 7,734 นะคะ มองออกหรือยังว่าเป็นคำว่าอะไร ถ้ายัง เหมือนเดิมนะคะ ไปพลิก แบบฝึกหัดของนักเรียนดูสิคะ มันได้คำว่าอะไรเอ่ย H E L L Hell แปลว่าอะไร ไปหาคำศัพท์เขียนลงในแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เด็กๆไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ